มายินดีต้อนรับเข้าสู่อ่าการรีวิวกงจินแบบสั้นๆนะครับ กงจินเป็นปืน Assault Rifle ของ พี วี อี เอ่อโหมด พี วี อี ประเภท ดี พี เอส เคลียร์มอนนะครับ โอเค แล้วปืนทำอะไรได้บ้าง ตัวปืนจะมีให้เล่นทั้งหมด สอง โหมด โหมดไฟและโหมดลม โหมดไฟเมื่อทำการยิงนะครับ จะทำการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ ค่อนข้างแรง และยิ่งเกจของตัวไฟเนี่ย เรียกว่าไงดีอะเกจของตัวไฟเนี่ยมันตัน damage ที่ทำได้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนลมนะ ไม่มีอะไรเลย คือสร้าง damage เอ โอ อี ที่ใหญ่มาก แต่ถ้าเป็นปืนเฉพาะปืนหรือเซตคู่มีด จะค่อนข้างอ่อน เพราะว่า หนึ่ง trigger ช้า สอง วงหายไว โอเค เข้าใจตรงกัน แล้วกงจินได้จากไหน กงจินได้จากการสุ่มคัมภีร์ อาจจะ อ่า ผมจะใช้ว่าอาจจะนะ เพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่ากงจินตอนนี้นะครับ ที่เข้ามาให้เราได้ลองเล่นในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะ มันเป็นของโปรโมชั่นเติมเงิน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้มา สาม วันนะครับ ได้แค่ว่าปืน ไม่มีระเบิด ไม่มีมีด ได้แค่ปืนดุดๆเลย โอเค ถามว่าปืนนี้เล่นยังไง มันมีสองโหมดเล่นยากแน่เลย คำตอบก็คือปืนนี้เล่นไม่ยากครับ แป้งเล่นโคตรง่าย ไอ้หลอดเกตเนี่ย คุณช่างหัวแม่งก่อน คิดแค่ว่าถ้าคุณอยากจะยิงบอส หรือ monster ตัวเดียวใช้ไฟ ถ้าอยากเคลียร์มอนหมู่ที่แม่งเดินกระจายกระจายกันใช้ลม แค่นั้นเลย ไม่มีอะไรเลย แค่นี้เลย โอเค ต่อไปจะเป็นให้ดู damage คร่าวๆนะครับ damage ก็จะมีอะไรบ้าง มีคูณสี่กับ power แค่นั้นเลย คูณสี่ power ผมใช้เป็นม้า ก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
让我的火焰燃烧你们这群笨蛋！
让我的火焰燃烧你们这群笨蛋！